สุดยอดเกมออฟไลน์สุดคุ้นเคยที่เราเล่นครั้งยังสมัยเด็ก รับบทเป็นโจรที่ไล่จิกของตามบ้านต่างๆ ขนาดวิ่งไปตามทางเดินทั่วบ้านแล้วตำรวจยังไม่ได้ยินเราด้วยซ้ำไม่ว่าจะเดินตัดหลัง หรือเดินหลบอยู่ในเงามืดไม่โดนแสงไฟฉายแค่นี้เราก็รอดแล้ว รู้สึกเป็นธาตุอากาศเลย ซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่า Robbery Bob เหมือนเดิมเลยนะครับเกมนี้ต่อแม้จะมีเนื้อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษก็เถอะแต่ผมนั้นแปลไม่ออกและขี้เกียจแปลด้วยเพราะฉะนั้นก็ข้ามเนื้อเรื่องกันไปดีกว่านะโดยเกมนี้นะครับเราจะสวมบทบาทเป็นโจรบ๊อบที่จะชอบดวงซวยถูกสั่งให้ไปขโมยของจากที่ต่างๆเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องทำตามเป้าหมายซึ่งเปิดมาด่านแรกมันก็สอน keyword ต่างๆนะว่าไอคอนแต่ละอย่างมันทำอะไรได้มันบอกอะไรเราโดยตัวเกมเนี่ยก็จะมีเป้าหมายก็คือการขโมยของชิ้นหลักนะครับเพื่อที่จะได้ออกจากบ้านได้การเล่นก็เข้าใจง่ายเลยครับตรงคอนเซปต์ดีถ้าหากเราเล่นผ่านตามเงื่อนไขแล้วก็เราจะได้ตราทั้งหมดสามดวงเลยครับอธิบายการได้ตราง่ายๆก็คือคนไม่เห็นเวลาต้องน้อยกว่าแล้วก็ขโมยของต้องครบแค่นี้เราก็ได้ตราจนครบแล้วและเราก็ได้เงินจากตรานี้ด้วยคลิปแค่ด่านเดียวเนี่ยผมใช้โคตรคุ้มจริงๆหลังจากเล่นจบด่านแรกเสร็จมันก็มีแนะนำร้านค้ามาโดยที่ผมนั้นจะเน้นไปอัพที่ stamina แล้วก็ speed เป็นอย่างแรกก่อนเลยครับเพราะสองอย่างนี้มันช่วยทำให้เราเล่นได้ไวมากยิ่งขึ้นครับแต่พวกของในร้านค้านี่ผมก็แนะนำอัพ status ไปก่อนแหละครับอัพให้มันเต็มหมดทุกช่องก่อนค่อยไปซื้อของใช้ก็ได้เพราะว่าจากใจที่กลับมาเล่นนะครับเนี่ยด่านแรกๆก็คือเล่นง่ายกันอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยตอนสมัยเด็กผมเล่นนะผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะเกมนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยแต่เอาเถอะสงสัยผมโตแล้วผมเลยรู้สึกว่าเออเกมนี้ก็ง่ายกว่าที่คิดแฮะแต่ถ้าหากคุณรู้สึกยากอยู่แล้วก็คุณสามารถกดเข้าร้านค้าเพื่อหาไอเทมช่วยได้เลยครับโดยไอเทมนี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยที่เราจะเลือกใช้ได้แถมมันก็ยังหลากหลายราคาอีกด้วยแต่ว่ามันก็ไม่เกินงบประมาณที่เราจะหาได้แต่ขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องชุดนะเพราะว่าขี้เกียจเก็บเหรียญโดยไอเทมแรกที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คือหนูครับหน้าที่ของมันเลยก็คือเมื่อมันกระทบกับสิ่งอะไรก็ตามนะครับตามขอบกำแพงหรือขอบต่างๆคนก็จะแบบว่าเอ๊ะได้ยินเสียงก็เดินตามไปที่ตรงจุดนั้นหรือจะเรียกง่ายๆว่าตัวล่อเนี่ยแหละส่วนไอเทมต่อมานั้นก็คือน้ำแดงครับหน้าที่ของมันเลยก็คือการล่องหนขนาดวิ่งต่อหน้านะครับคนยังไม่ได้ยินเสียงเลยแต่ว่าระยะการล่องหนเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากอยู่นะครับเนี่ยระยะเวลาการล่องหนแล้วก็สิบวิได้มั้งแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในไอเทมที่มีประโยชน์จริงๆครับในการเก็บสามดาวแบบ easy ไอเทมต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คือเครื่อง teleport ครับตอนแรกผมก็นึกว่ามันคือเครื่อง teleport เราไปอีกจุดหนึ่งนะครับแต่หลังจากได้ใช้จริงแล้วอ๋อที่แท้มันก็คือเครื่อง teleport ศัตรูนั่นเองเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะโกงมากเลยครับสำหรับผมแต่รู้สึกว่าเออถ้าเกิดศัตรูมันเห็นเราก่อนก็ไม่ได้สามดาวเหมือนเดิมอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นโดนัทเขียวความสามารถเลยก็คือเราใช้ใช่ไหมมันจะโยนลงบนพื้นและพอคนเห็นปุ๊บก็จะหิวก็กินไปก็เกิดอาการท้องเสียสักแป๊บนึงซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์แหละแต่ว่าพอคนเห็นเราปุ๊บก็ชิบหายเหมือนเดิมไอเทมสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คือที่งัดประตูครับหน้าที่ของมันเลยก็คือเห็นประตูล็อกอยู่ใช่ไหมครับก็กดมันเนี่ยแหละก็ใช้ละงัดประตูและหน้าที่ของมันก็หมดเพียงเท่านี้เอาจริงๆนะก็ดูมีประโยชน์นะแต่พอใช้เล่นจริงปุ๊บเออก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่หรอกในเมื่อเราสามารถเข้าห้องอื่นเพื่อเก็บกุญแจและเก็บของภายในห้องนั้นได้อีกด้วยในเรื่องของด่านภายในเกมนี้นะครับเกมนี้ก็จะแบ่งไปด้วยสาม chapter ด้วยกันโดยภายใน chapter แรกเนี่ยก็จะเหมือนกับว่ามันกำลังสอนเราเรื่องระบบการเล่นต่างๆอยู่อย่างด่านนี้นะครับก็จะเป็นการสอนให้เราเดินครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวิ่งแล้วคนก็จะได้ยินแล้วหันมามองเราได้ แบบนี้เลยนะครับก็คือเราวิ่งปุ๊บอ่าคนก็ได้ยินแต่ว่าก็ใช้ในการล่อได้อีกด้วยครับหรืออย่างด่านนี้นะครับที่จะทำให้เรารู้จักระบบการซ่อน ซึ่งระหว่างซ่อนเนี่ยเราก็ต้องรอคนเดินผ่านไปใช่ไหมครับผมก็ใช้ระบบเรื่องการเร่งเวลามาด้วย ซึ่งเกมนี้มันทำได้ดีมากเลยล่ะครับเหมือนคนเขารู้ว่าถ้าเกิดเล่นเกมนี้ไปอ่ะมันต้องมีระบบเร่งเวลาเข้ามาช่วยด้วย ถือว่าเกมนี้เขาทำมาได้แบบมีคุณภาพมากเลยเหมือนรู้ใจผู้เล่น หรืออย่างด่านนี้นะครับที่ทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดเราเปิดประตูคาไว้เนี่ยคนจะเกิดความสงสัยและเดินมาที่ประตูได้ ซึ่งบางครั้งก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับในการล่อคนมาในด่านที่มีประตู สอง ประตูครับแต่ว่าเรื่องระบบหนึ่งอย่างเนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบเลยก็คือศัตรูที่เป็นหมาหมาเนี่ยมันแก้ทางง่ายนะครับแต่เมื่อก่อนรู้สึกว่าผมเล่นโง่ไปหน่อยผมเลยแบบว่าแก้ทางหมาไม่เป็นคือหมาเนี่ยมักจะชอบตามเรานะครับแต่ว่ามันจะไม่ตามเรามาก็ต่อเมื่อเราปิดประตูใส่มัน ซึ่งเมื่อก่อนตอนยังเด็กเนี่ยผมรู้สึกว่าผมพลาดตรงด่านที่มีหมาบ่อยมาก แต่ที่แน่ๆด่านนี้ทำผมพลาดอยู่หลายรอบเหมือนกันนะคือไปลากหมาออกมาไม่รอดไงแล้วหมาก็อยู่แต่ในบ้านแล้วมันเห่าปุ๊บคนก็เดินมาเห็นพอดีแล้วก็เรียกตำรวจมาแล้วผมก็ชิบหายแบบนี้ใน chapter ที่สองเนี่ยก็จะมีระบบใหม่เข้ามานั่นก็คือลิฟต์กับกล้องวงจรปิดก็มีมาเพิ่มแค่นี้แหละแต่พอได้ลากถ่ายๆคลิปดูแล้วอ๋อมีระบบเรื่องเสียงล่อด้วยกับการปลอมตัว ระบบการปลอมตัวเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยครับเพราะว่ามันเป็นการที่เราสามารถเดินได้อย่างอิสระและเราก็สามารถทำอะไรก็ได้ ยกเว้นการวิ่งกับการหยิบของนะครับเพราะการวิ่งกับหยิบของปุ๊บทำให้ตัวเราเปิดเผยขึ้นมาลากคลิปที่อัดไว้สักพักหนึ่งอ๋อเจอเรื่องระบบรอยเท้าด้วยรอยเท้าเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเหยียบหยดหมึกหรือหยดน้ำอะไรอ่ะที่เป็นสีต่างๆนะมันก็จะมีรอยเท้าทิ้งขึ้นมา และทำให้คนอ่ะเดินตามรอยเท้าที่เราทิ้งไว้ได้ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยล่ะครับถ้าเกิดว่าผมไม่โง่ที่จะล่อศัตรูเข้ามาหาในถิ่นของผมใน chapter สุดท้ายนะครับ chapter ที่สามมันก็จะมีระบบใหม่เข้ามานั่นก็คือระบบเลเซอร์ครับเลเซอร์เขียวกับเหลืองเนี่ยมันก็จะสลับไปมาโผล่ขึ้นมานี่แหละครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยเราต้องกดสวิตช์เพื่อปิดมันครับสิ่งสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันนั้นก็คือการวาร์ปครับซึ่งจะวาร์ปจากเราไปจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งครับซึ่งลูกเล่นอันนี้มันก็มาค่อนข้างจะท้ายเกมแล้วเนาะมันก็แต่แบบว่าเออสัมผัสได้อยู่ไม่กี่ด่านหรอกแต่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละครับในการหลบคนเพราะว่าคนไม่สามารถตามที่เราวาร์ปได้รู้สึกว่า chapter สามเนี่ยเป็น chapter ที่ผมเล่นแล้วรู้สึกค่อนข้างจะท้าทายมากสุดแล้วในเกมนี้ก็อย่างว่าแหละทำเกมมาให้เด็กเล่นมันต้องแบบว่าค่อนข้างจะง่ายอยู่บ้างและให้ไปยากตอนด่านสุดท้ายประมาณนี้แหละโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเล่นเพลินมากในสมัยก่อนส่วนสมัยนี้เหรออ๋อเล่นทำเวลารู้สึกว่าเล่นผ่านเฉยๆมันไม่ได้มันต้องเล่นเก็บสามดาวให้ครบด้วยไงไม่ว่าจะในเมื่อก่อนหรือตอนนี้สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นมากที่สุดนั่นก็คือการเล่นด่านสุดท้ายครับรู้สึกว่ามันเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากที่สุดแล้วล่ะในการเล่นมาเลยครับแล้วก็การเก็บให้ครบสามดาวด้วยเพราะว่าหลังจากที่เราเก็บสมบัติชิ้นใหญ่ไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเกิดการแผ่นดินไหวและนับถอยหลังทำให้โรงงานระเบิดแล้วเราก็ game over ได้ทันทีเลยครับซึ่งไอ้ที่ตื่นเต้นนี่ก็คือไอ้เวลานับถอยหลังเนี่ยแหละแล้วดูว่าเราจะวิ่งทันหรือเปล่าไอ้ถ้าเล่นจริงมันก็ทันแหละครับแต่ผมมันเผอิญเป็นคนความจำสั้นไปหน่อยนะครับก็ทำให้แบบว่าเออเล่นไปแล้วก็ลืมทางแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเออก็ตื่นเต้นดีในการเล่นเกมนี้เอาละครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะครับซึ่งผมก็ดองคลิปเกมนี้ไว้นานอยู่พอสมควรเลยนะใกล้จะเรียนจบแล้วเออมันก็จะแบบว่าเออมีอะไรโผล่มาหลายอย่างอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับเราขอเวลาไปนอนแล้วครับ